สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับหมอเอกอีกครั้งนะครับ หมอเอกได้ข้าวโพดมาจากตลาด เดี๋ยวหมอเอกจะทำตำข้าวโพด เราไปทำกันเลยทุกคนไป ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปนะครับ โขลกโขลกพอแหลกนะครับ จากนั้นนี่เลยนะครับ เราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ พร้อมด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็ใส่นี่นะครับ เป็นมะเขือเทศนะครับ หรือว่าบักเขือเทศนะครับ บีบมะนาวตามลงไปแบบนี้เลยนะครับ ทุกคน พยายามให้รสชาติของมะนาวนะครับ มันจะต้องเปรี้ยวนำนะครับ แล้วก็หวานตามมันถึงจะอร่อยนะครับตำข้าวโพดนี่นะครับ แล้วเราก็ใส่ปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าของเราลงไปนะครับ ขนาดหรือว่าจำนวนนะครับของน้ำปลาร้าเนี่ยเราก็กะเอานะครับ ใครชอบมากก็ใส่เยอะ ใครชอบเยอะก็ใส่น้อย เอ๊ะ ยังไง อ่ะ อันนี้นะครับเราก็ใส่ข้าวโพดลงไปนะครับ เป็นข้าวโพดต้มนะครับ ที่หมอเอกเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใส่นี่เลยนะครับ เป็นไข่เค็มนะครับ ทุกคน ไข่เค็มไชยานะครับ ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ โอ้โห อย่างน่ากินอ่ะ แล้วก็นี่เลยหมอเอกได้ขนมจีนนะครับ หรือว่านมบรรเจาะนะครับ สระเสรข้างขมาในฮาวนมบรรเจาะเนาะ นมบรรเจาะก็คือข้าวอีขนมจีนนะครับ เราเอาขนมจีนมากินอร่อยมากเลยทุกคนดูดิ โอ้โห ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดต้มหรือว่าปูดสงอนะครับ บ้านหมอเอกเรียกแบบนี้นะครับ อร่อยมากจริงๆนะครับ แอมเงือเลย โอ้ย มือหนูนะครับ มีไข่เค็มด้วยนะครับ กิน อร่อยมากทุกคน อย่าลืมลองทำตามกินกันดูนะครับ เป็นเมนูที่หมอเอกชื่นชอบมากเลยเมนูหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพจนะครับ ทั้งเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube หมอเอกนะครับ แซ่บหลายฮบใบกับหมอเอกด้วยนะทุกคน วันนี้หมอเอกกินอร่อยมากนะครับ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย